คุณเคยไหม ที่ใครบางคนชอบล้ำเส้นคุณชอบเอาเปรียบหรือทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีคุณค่า ความจริงแล้วไม่ใช่ว่าคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณยังไม่ได้ โหดพอที่จะตั้งขอบเขตให้ชัดเจน วันนี้เราจะพาคุณไปค้นพบ 14 กลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่จะเปลี่ยนคุณจากคนที่ใครๆ เคยคิดว่าถูกเอาเปรียบง่ายๆ กลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าล้ำเส้นอีกต่อไป เพราะการโหดไม่ใช่การทำร้ายใครแต่คือการรักตัวเองมาก พอจนไม่มีใครกล้ามาทำลายคุณได้อีก ข้อที่ 1 เรียนรู้ที่จะบอกไม่อย่างมั่นใจ หลายครั้งที่คนกล้าล้ำเส้นเราไม่ใช่เพราะเขาเก่ง หรือมีอำนาจมากกว่าหรอก แต่เป็นเพราะเราเองที่ใจอ่อนเกินไป หรือกลัวว่าถ้าปฏิเสธแล้วคนอื่นจะไม่พอใจ จึงยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแม้มันจะเกินขอบเขตของตัวเองก็ตาม แต่ความจริงแล้วคำว่า ไม่ คือกรอบป้องกันที่ทรงพลังที่สุด ในชีวิตมนุษย์มันเป็นประตูที่กั้นไม่ให้ใครเข้ามาย่ำยีพื้นที่ส่วนตัวหรือใช้ประโยชน์จากเราโดยไม่เห็นค่า การพูดคำว่า ไม่ อย่างมั่นใจไม่ได้แปลว่า คุณต้องแข็งกร้าว หรือพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้างแต่คือการใช้ภาษากายที่มั่นคงน้ำเสียงที่หนักแน่น และสายตาที่บ่งบอกว่าคุณเอาจริงไม่ได้ลังเล ตัวอย่างเช่น เมื่อมีใครพยายามยัดเยียดงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของคุณคุณอาจพูดว่า ขอโทษนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมสามารถทำได้ในตอนนี้ หรือเมื่อมีคนพยายามก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวคุณอาจตอบกลับว่า ผมไม่สะดวกที่จะพูดถึงเรื่องนี้ครับ หวังว่าคุณจะเข้าใจ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง คนเรามักทดสอบขอบเขตของกันและกัน ถ้าคุณไม่ชัดเจน คนจะยิ่งกล้าล้ำเส้น แต่เมื่อคุณแสดงออกว่าคุณมีเส้นขอบที่ชัดเจน พวกเขาจะหยุดโดยอัตโนมัติ เพราะสมองของคนเรามีแนวโน้มที่จะเคารพคนที่มีความมั่นใจและเด็ดขาด ผลลัพธ์ เมื่อคุณฝึกบอก ไม่ อย่างมั่นใจซ้ำๆ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และคนรอบตัวก็จะเริ่มเคารพขอบเขตของคุณมากขึ้น ไม่มีใครกล้าหยามหรือคิดว่าคุณเป็นคนที่ถูกใช้ประโยชน์ได้ง่าย ๆ อีกต่อไป ข้อที่ 2 กำหนดขอบเขตชีวิตให้ชัดและกล้าปกป้องมัน หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้ใครๆ กล้าล้ำเส้นคุณก็เพราะคุณยังไม่ได้วาง เส้นขอบเขตที่ชัดเจน ว่าพื้นที่ไหนคือพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่ไหนคือสิ่งที่คุณยอมรับได้และพื้นที่ไหนคือสิ่ง ต้องห้ามโดยเด็ดขาด ลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณมีบ้านแต่ไม่มีกำแพง ไม่มีรั้ว ไม่มีประตูทุกคนก็สามารถเดินเข้ามาในบ้านคุณได้ง่าย ๆ ใช่ไหม ชีวิตคนเราก็เช่นกัน ถ้าไม่มีเส้นแบ่งคนก็จะเดินเข้ามาในโลกของคุณโดยไม่เกรงใจ ขอบเขตในชีวิตแบ่งได้เป็นหลายแบบ ขอบเขตทางเวลาเวลาส่วนตัวเวลาพักผ่อนเวลาทำงาน ขอบเขตทางอารมณ์เรื่องไหนที่คุณยอมรับได้เรื่องไหนที่คุณไม่อยากให้ใครมาล้ำ ขอบเขตทางความสัมพันธ์ระดับความใกล้ชิดความไว้ใจที่คุณเปิดให้แต่ละคน ขอบเขตทางร่างกายการสัมผัสการเข้ามาใกล้เกินไปการละเมิดสิทธิในพื้นที่ส่วนตัว วิธีตั้งขอบเขตอย่างมั่นคง 1. นิยามให้ชัด คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณรับอะไรได้ และไม่ได้เช่นคุณไม่สะดวกให้ใครโทรมารบกวนเกิน2 ทุ่ม 2. สื่อสารตรงไปตรงมาบอกกับคนอื่น ด้วยคำพูดที่สุภาพแต่หนักแน่นเช่น ผมไม่สะดวกคุยเรื่องงานหลังเวลาเลิกงานนะครับ 3. รักษาขอบเขตด้วยการกระทำถ้าใครยังละเมิดให้คุณแสดงออกด้วยการไม่ตอบไม่ยอมหรือหยุดปฏิสัมพันธ์ทันที จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง สมองของคนเรามีแนวโน้มที่จะเคารพกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนยิ่งคุณแสดงให้เห็นว่าขอบเขตของคุณไม่สามารถละเมิดได้คนก็จะยิ่งถอยห่างโดยอัตโนมัติ เพราะพวกเขารู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่เล่นๆได้ ผลลัพธ์ เมื่อคุณกำหนดขอบเขตชีวิตให้ชัดและปกป้องมันอย่างมั่นคงคนรอบตัวจะเรียนรู้ว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้กับคุณและนี่คือวิธีหนึ่ง ที่จะทำให้ไม่มีใครกล้าล้ำเส้นคุณอีกต่อไป ข้อที่ 3 นิ่งสงบแต่เฉียบขาดไม่ต้องอธิบายทุกอย่าง เวลามีคนล้ำเส้นหลายคนมักเผลออธิบายยืดยาวเพื่อปกป้องตัวเองเช่น ผมไม่ได้ตั้งใจหรอกนะที่ไม่ช่วยเพราะผมมีงานเยอะมากจริงๆ ผมปฏิเสธไม่ใช่ว่าไม่เห็นค่าคุณแต่เพราะผมไม่มีเวลาเลย ปัญหาคือการอธิบายมากเกินไปมันยิ่งทำให้คุณดูเหมือนขาดความมั่นใจ และเปิดช่องให้คนอื่นเถียงหรือกดดันต่อไปได้ สิ่งที่คุณควรทำคือตอบสั้นกระชับและมั่นใจเช่น ไม่สะดวกครับ เรื่องนี้ผมไม่ทำครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผมเลือกครับ แล้วอยู่ตรงนั้นไม่ต้องใส่คำอธิบายเพิ่มเติม เพราะคนที่ต้องการล้ำเส้นคุณไม่ได้สนใจเหตุผลของคุณจริงๆหรอกเขาแค่ต้องการ หาช่องโหว่เพื่อดันตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง มนุษย์จะเกรงใจคนที่นิ่งแต่มั่นคง มากกว่าคนที่พูดเยอะเพื่อแก้ตัว เพราะการนิ่งสงบบวกกับท่าทีเฉียบขาดมันสะท้อนถึงพลังอำนาจและความมั่นใจในตัวเองทำให้สมองของอีกฝ่ายรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่ข้ามเส้นไม่ได้ ผลลัพธ์ เมื่อคุณหยุดอธิบายทุกอย่างคนอื่นจะเลิกคาดหวังว่าคุณจะตามใจพวกเขาตลอดเวลาและเริ่มเรียนรู้ว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเองได้ โดยไม่ต้องขออนุญาตหรือรอคำยืนยันจากใคร ข้อที่ 4 อย่ากลัวความเงียบให้ความเงียบเป็นพลัง เวลามีใครพยายามกดดัน หรือพูดจาล้ำเส้นหลายคนมักจะรีบตอบโต้ทันทีด้วยความโกรธ หรือไม่ก็รีบแก้ตัวเพื่อหนีสถานการณ์แต่จริง ๆ แล้วสิ่งที่ทรงพลังที่สุด ในบางครั้งคือ ความเงียบ ความเงียบไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้แต่คือการประกาศอย่างชัดเจนว่า ฉันไม่จำเป็นต้องให้คุณค่ากับคำพูดที่ไร้เหตุผลของเธอ ลองจินตนาการดูครับ ถ้ามีใครพยายามพูดยั่วยุคุณ แต่คุณกลับนิ่งเงียบมองเขาด้วยสายตาสงบไม่ตอบโต้อะไรเลยสิ่งนี้ จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดราวกับกำลังต่อสู้กับอากาศ เพราะเขาไม่ได้รับพลังงานตอบกลับจากคุณ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง มนุษย์เรามีแนวโน้มต้องการการตอบสนองจากคู่สนทนาเสมอถ้าเขาโจมตีคุณแล้ว คุณไม่ตอบโต้สมองของเขาจะตีความว่าพฤติกรรมของเขา ไร้ความหมาย และจะค่อยๆถอยออกไปเอง ตัวอย่างวิธีใช้ความเงียบอย่างทรงพลัง เมื่อมีคนพูดจาเหน็บแนมยิ้มบางๆแล้ว เงียบไม่จำเป็นต้องโต้ตอบ เมื่อใครบางคนกดดันให้คุณตัดสินใจทันที นั่งนิ่งๆหายใจช้าๆแล้วค่อยตอบ ผมขอเวลาคิดก่อน เมื่อถูกใส่ร้ายไม่รีบแก้ต่างแต่เลือกเก็บหลักฐาน และแสดงออกในเวลาที่เหมาะสม ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังสงบแต่หนักแน่น คนรอบข้างจะเริ่มเรียนรู้ว่าการพยายามล้ำเส้น หรือยั่วยุคุณไม่คุ้มค่าเพราะคุณไม่ได้ให้พลังงานใดๆ กลับไปและความเงียบของคุณต่างหากที่ทำให้เขาหวั่นเกรง ข้อที่ 5 เลือกการกระทำแทนการโต้เถียง หลายครั้งที่เรารู้สึกว่ามีคนล้ำเส้นสิ่งแรกที่เราทำคือ โต้เถียงด้วยคำพูด แต่ปัญหาคือ การโต้เถียงนั้นมักจะกลายเป็นการเสียเวลาและเสียพลังงาน เพราะฝ่ายตรงข้ามไม่ได้อยากเข้าใจคุณจริงๆ แต่แค่ต้องการ เอาชนะ วิธีที่เหนือชั้นกว่าคือการพิสูจน์ด้วยการกระทำ เพราะคำพูดอาจเถียงกันไปมาได้ แต่ผลลัพธ์จริงไม่สามารถปฏิเสธได้ ตัวอย่างเช่น ถ้ามีใครบอกว่าคุณทำไม่ได้แทนที่จะโต้เถียงกลับไปพัฒนาตัวเองแล้วแสดงผลงานจริงให้เห็น ถ้ามีใครพูดจาดูถูกไม่ต้องเสียเวลาตอบโต้แต่เดินหน้าสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จจนเขาต้องเงียบเอง ถ้าเจอคนเอาเปรียบซ้ำๆไม่ต้องดราม่าแค่ถอยห่างและแสดงด้วยการไม่ให้โอกาสเขาใช้ประโยชน์จากคุณอีก จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง สมองมนุษย์เรียนรู้จากสิ่งที่เห็นมากกว่าสิ่งที่ได้ยินการที่คุณลงมือทำและสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จะส่งพลังมากกว่าคำพูดนับร้อยเพราะคนเราไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่อยู่ตรงหน้าได้ ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่คนรอบตัวกลับเกรงใจและยอมรับคุณมากขึ้น เพราะพวกเขาเห็นด้วยตาว่าคุณคือคนที่พูดจริงทำจริง และไม่เสียเวลาเถียงกับเรื่องไร้สาระ ข้อที่ 6 อย่ากลัวที่จะตัดคนออกจากชีวิต หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ใครๆกล้าล้ำเส้นเราเสมอก็คือ ความกลัวที่จะเสียคนบางคนไป เรามักคิดว่าถ้าเราเด็ดขาดเกินไปเขาอาจจะโกรธไม่พอใจหรือเลิกคบกับเราแต่คุณรู้ไหมครับ คนที่รักและเคารพคุณจริงๆ จะไม่หายไปเพียงเพราะคุณวางขอบเขต ตรงกันข้ามคนที่หายไปมักจะเป็นคนที่ได้ประโยชน์จากการล้ำเส้นคุณมาตลอดต่างหาก จงจำไว้ การตัดใครบางคนออกจากชีวิตไม่ใช่การใจร้ายแต่คือการใจดีกับตัวเอง เพราะคุณกำลังปกป้องพลังงานเวลาและความสุขของคุณไม่ให้ถูกสูบไปโดยคนที่ไม่เห็นค่า ตัวอย่างที่ควรตัดอย่างไม่ลังเล คนที่ไม่เคารพคำปฏิเสธของคุณเลย คนที่เอาแต่ได้แต่ไม่เคยตอบแทน คนที่ใช้คำพูดทำร้ายจิตใจซ้ำๆ โดยไม่สำนึก คนที่อยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกหมดพลังและไร้ค่า จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง มนุษย์ทุกคนมีวงสังคมที่จำกัด หากเราไม่เลือกกรองคนที่เป็นพิษก็จะกินพื้นที่ในชีวิตทำให้เราไม่มีโอกาสเปิดรับคนที่ดีจริงๆ เข้ามาการตัดคนที่ไม่เหมาะสมออกไปคือการเคลียร์พื้นที่ให้คนที่เหมาะสมกว่าเข้ามาแทน ผลลัพธ์ เมื่อคุณกล้าที่จะตัดคนที่ล้ำเส้นออกจากชีวิต คุณจะพบว่าความเงียบสงบ และพลังบวกเริ่มกลับคืนมาและที่สำคัญที่สุดคนอื่นๆ จะเริ่มเรียนรู้ว่า อย่าลองของกับคุณ เพราะคุณเป็นคนที่กล้าพอจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ข้อที่ 7 ใช้สายตาและท่าทีแทนคำพูด บางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลยให้ยืดยาวแค่สายตาและท่าทีของคุณก็สามารถบอกได้แล้วว่า อย่ามาล้ำเส้น ลองนึกภาพดูครับ เวลามีคนพยายามพูดจาไม่ให้เกียรติถ้าคุณตอบกลับด้วยการมองตรงเข้าไปในตาเขาอย่างนิ่งๆ โดยไม่หลบไม่โวยวายแต่แฝงด้วยพลังหนักแน่น นั่นคือการสื่อสารแบบไร้คำพูดที่ทรงอิทธิพลอย่างมหาศาล ท่าทีที่ช่วยป้องกันไม่ให้ใครกล้าล้ำเส้นคุณ ยืนหลังตรงไหล่ผายส่งสัญญาณถึงความมั่นใจและไม่หวั่นไหว สบตาอย่างมั่นคงทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าคุณไม่กลัวและคุณเห็นการกระทำของเขา น้ำเสียงชัดเจนหนักแน่นไม่ต้องตะโกนแต่ให้หนักพอที่จะบอกว่า ฉันจริงจัง ไม่ยิ้มพร่ำเพรื่อโดยเฉพาะเวลาอีกฝ่ายทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมการไม่ยิ้มคือสัญญาณว่า เรื่องนี้ไม่ตลก จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง สมองของมนุษย์ตีความ ภาษากาย เร็วกว่าคำพูดเสมอการแสดงออกทางกายที่มั่นคงทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจ โดยอัตโนมัติ เพราะมันกระตุ้นสัญชาตญาณการประเมินอำนาจในระดับจิตใต้สำนึก ผลลัพธ์ คุณไม่ต้องเสียเวลาเถียงหรืออธิบายอะไรให้มากมายแค่ท่าทีและสายตาของคุณก็เพียงพอที่จะทำให้คนส่วนใหญ่ถอยออกไปทันทีและนี่แหละคือพลังของคนที่ โหดแบบเงียบๆที่ไม่มีใครกล้าล้ำเส้น ข้อที่ 8 เลือกความเงียบสงบเหนือการปะทะอารมณ์ เวลามีใครมาล้ำเส้นหรือยั่วยุเราสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือ การตอบสนองทางอารมณ์ ของเราไม่ว่าจะเป็นความโกรธการเถียงกลับหรือการเสียการควบคุม เพราะเมื่อคุณหลุดเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่า แต่ถ้าคุณเลือกที่จะสงบเยือกเย็นไม่ปะทะด้วยอารมณ์สิ่งนี้จะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันทำให้เขาไม่มีอะไรจะเล่นกับคุณอีก วิธีฝึกใช้ความสงบให้เป็นพลัง 1. หายใจลึกก่อนตอบสนองการควบคุมลมหายใจคือการควบคุมอารมณ์ 2. เลื่อนการตอบโต้ถ้าอารมณ์กำลังเดือดให้บอกว่า ผมขอเวลาคิดก่อน แล้วค่อยกลับมาพูด 3. ไม่แสดงสีหน้าเกินจำเป็นหน้านิ่งแต่มั่นคงบอกได้มากกว่าคำพูดเป็นร้อยคำ 4. ยิ้มเบาๆอย่างเหนือชั้นเป็นการส่งสัญญาณว่า คุณไม่สามารถทำอะไรให้ผมหวั่นไหวได้ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง ในทางจิตวิทยาคนที่ควบคุมอารมณ์ได้มักถูกมองว่ามีอำนาจมากกว่าเพราะสมองของมนุษย์ จะเชื่อมโยงความสงบเข้ากับความมั่นคง และความเป็นผู้นำในขณะที่การระเบิดอารมณ์กลับถูกมองว่าเป็นการเสียอำนาจ ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นเกรงใจ โดยธรรมชาติ เพราะทุกครั้งที่มีความขัดแย้งคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่เสียสมดุลแต่กลับยืนหยัดอย่างมั่นคงคนล้ำเส้นจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่ใช่เหยื่อที่ง่ายอีกต่อไป ข้อที่ 9 ยืนหยัดในคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องขอการยอมรับ หลายครั้งที่คนกล้าล้ำเส้นเราก็เพราะเราเองยังไม่มั่นใจใน คุณค่าของตัวเองจนเผลอรอคอยคำยืนยันจากคนอื่น เช่น รอให้คนชมว่าสิ่งที่เราทำดีพอรอให้คนยอมรับว่า เราเก่งจริงรอให้คนอนุญาตก่อนที่เราจะตัดสินใจทำบางอย่าง แต่ความจริงคือคุณค่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดของใคร เลยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในใจตัวเอง วิธีฝึกยืนหยัดในคุณค่ากำหนดชัดเจนว่าคุณคือใครและคุณยอมรับอะไรไม่ได้ ตัดสินใจจากหลักการและเป้าหมายของคุณเองไม่ใช่เพื่อให้ใครถูกใจ มองย้อนกลับไปที่ความสำเร็จเล็กๆในอดีตเพื่อย้ำกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่าแล้วไม่ต้องขอใครยืนยัน เวลามีใครพยายามดูถูกให้ถามตัวเองว่า เขารู้จักฉันดีพอจริงๆหรือ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อคุณแสดงท่าทีที่ชัดว่า ฉันไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร คนอื่นจะรับรู้โดยอัตโนมัติว่าคุณมีความมั่นใจสูง และจะหยุดพยายามกดทับหรือควบคุมคุณ เพราะพวกเขาเห็นว่าคุณไม่ใช่คนที่ง่ายต่อการถูกปั่นหัว ผลลัพธ์ คุณจะเป็นคนที่ไม่สั่นคลอนไม่ว่าคนอื่นจะพูดหรือตัดสินยังไง และนี่เองจะทำให้ใครๆก็ไม่กล้า ล้ำเส้น เพราะเขารู้ว่าคำพูดหรือการกระทำใดๆของเขาไม่สามารถทำให้คุณลดค่าตัวเองได้เลย ข้อที่ 10 เดินออกมาเมื่อไร้ประโยชน์ที่จะอยู่ต่อ บางครั้งการที่คนล้ำเส้นได้ก็เพราะเรา ทนอยู่ต่อ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการเอาเปรียบงานที่ถูกใช้งานเกินขอบเขต หรือวงสนทนาที่เต็มไปด้วยคำดูถูกแต่เรากลับยังนั่งอยู่ตรงนั้นหวังว่าสักวันเขาจะเปลี่ยนแปลง แต่ความจริงคือ การทนอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพิษเท่ากับการอนุญาตให้คนอื่นล้ำเส้นคุณต่อไปไม่สิ้นสุด การเดินออกมาไม่ใช่การแพ้ ไม่ใช่การยอมแต่คือการประกาศชัดๆว่า ฉันเลือกที่จะปกป้องตัวเองมากกว่าทนอยู่ในที่ที่ไม่เห็นคุณค่า ตัวอย่างที่ควรเดินออกมาอย่างเด็ดขาด การประชุมที่มีแต่คนกดขี่แต่ไม่ฟังเหตุผลคุณสามารถบอกว่า ขออนุญาตจบการสนทนาไว้เท่านี้ ความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณสามารถเลือกเดินออกมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ สถานการณ์ที่คุณถูกหยามศักดิ์ศรีการลุกเดินออกมาบางครั้งทรงพลังยิ่งกว่าการโต้เถียงเป็นร้อยคำ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง การเดินออกจากสถานการณ์ที่ไม่ให้เกียรติคือการแสดงพลังควบคุมสูงสุดสมองของอีกฝ่าย จะรับรู้ทันทีว่าคุณไม่ใช่คนที่ถูกบังคับให้อยู่ได้คุณมี อิสระที่จะเลือก และนี่คือพลังที่ทำให้พวกเขาไม่กล้าล้ำเส้นอีก ผลลัพธ์ คุณจะไม่เสียเวลาในที่ที่ไม่คู่ควรและที่สำคัญที่สุดคนอื่น จะเรียนรู้ว่าการไม่ให้เกียรติคุณมีผลลัพธ์ทันทีนั่นคือ คุณจะไม่อยู่ตรงนั้นให้เขาทำร้ายได้อีกต่อไป ข้อที่ 11 ทำตัวชัดเจนและสม่ำเสมอ อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ใครๆกล้าล้ำเส้นคุณก็คือความไม่สม่ำเสมอของคุณเองบางครั้งคุณยอมบางครั้งคุณปฏิเสธบางครั้งคุณโกรธบางครั้งคุณให้อภัยง่ายเกินไปสิ่งเหล่านี้ทำให้คนอื่น สับสนว่าคุณยืนอยู่ตรงไหนกันแน่ คนที่ล้ำเส้นเก่งจะใช้ความไม่ชัดเจนนี้เป็นโอกาสเขาจะลองก้าวเข้ามาอีกนิดๆเพื่อดูว่าครั้งนี้คุณจะยอมไหม และถ้าคุณยอมสักครั้งเดียวเขาก็จะจำว่าทำได้ และทำซ้ำไปเรื่อยๆ วิธีสร้างความชัดเจนและสม่ำเสมอ 1. กำหนดกฎของตัวเองเช่น ไม่รับโทรศัพท์เรื่องงานหลัง2 ทุ่มแล้ว ทำตามกฎนี้ทุกครั้ง 2. พูดตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมค้อม เพราะความคลุมเครือเปิดช่องให้คนตีความผิด 3. ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆ ถ้าปฏิเสธแล้วอย่าใจอ่อนในนาทีสุดท้าย 4. สอดคล้องทั้งคำพูดและการกระทำสิ่งที่พูดต้องตรงกับสิ่งที่ทำเสมอ จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง สมองมนุษย์เรียนรู้จากรูปแบบที่สม่ำเสมอ เมื่อคุณมีมาตรฐานที่คงที่คนอื่น จะรับรู้โดยอัตโนมัติว่าคุณเป็นคนที่มีขอบเขตชัดเจน และไม่สามารถใช้เล่ห์เหลี่ยมมาหลอกให้ยอมได้ ผลลัพธ์ คุณจะกลายเป็นคนที่น่าเคารพเพราะทุกคนรู้ว่าคุณพูดจริงทำจริง และเมื่อเส้นของคุณถูกวางไว้อย่างสม่ำเสมอคนอื่นก็จะหยุดพยายามล้ำเส้นเพราะพวกเขารู้ว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ ข้อที่ 12 รู้จัก หายไป ยังมีพลัง การโหดในเชิงจิตวิทยาที่แท้จริง ไม่ใช่การยืนเถียงเสียงดังไม่ใช่การระเบิดอารมณ์ให้ใครเห็นแต่คือ การหายไปอย่างสงบ ในเวลาที่เหมาะสม และทำให้คนที่เคยล้ำเส้นคุณรู้สึกถึงความสูญเสียความเสียดาย และความผิดพลาดที่เขาไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้อีก บางครั้งการอยู่ตรงนั้นต่อไปเท่ากับคุณยังเปิดประตูให้คนบางคนเข้ามาล้ำเส้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ถ้าคุณเลือกที่จะหายไป โดยไม่อธิบายไม่โวยวายไม่ขอร้องคุณกำลังใช้พลังเงียบอันทรงพลังที่สุด ที่ทำให้ใครก็ตามที่เคยเอาเปรียบคุณต้องสะดุ้งในใจ การหายไปแบบมีพลังไม่ใช่การหนีแต่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่บอกกับโลกว่า คุณไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของฉันอีกต่อไป นี่คือการประกาศด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด และมันคือการตอกย้ำว่าคุณรัก และให้ค่ากับตัวเองมาก พอที่จะไม่ยอมถูกทำร้ายซ้ำ จิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ในการหายไป คือการสร้างช่องว่างทางอารมณ์ และจิตใจที่ทำให้คนที่เคยล้ำเส้นคุณต้องกลับไปทบทวนตัวเองบางคนอาจจะรู้สึกเสียดายบางคนอาจจะเสียใจ และบางคนอาจจะค่อยๆตระหนักว่าพวกเขาเพิ่งสูญเสียคนที่มีคุณค่าที่สุดไปแล้ว และทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นเพราะคุณเลือกจะหายไป จำไว้ว่า หายไปไม่ใช่แพ้แต่คือการชนะอย่างเหนือชั้น หายไปไม่ใช่อ่อนแอแต่คือการแข็งแกร่ง จนไม่ต้องเสียเวลาอธิบาย หายไปไม่ใช่การจบลงแต่คือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่า ถ้าคุณโหดพอที่จะใช้กลยุทธ์นี้ จะไม่มีใครกล้าล้ำเส้นคุณอีก เพราะพวกเขารู้แล้วว่าการเสียคุณไปคือราคาที่เจ็บปวดที่สุดที่พวกเขาไม่อยากต้องเจออีกครั้ง ข้อที่ 13 ใช้พลังของการไม่คาดหวังเพื่อป้องกันความผิดหวัง หลายครั้งที่ใครสักคนกล้าเข้ามาล้ำเส้น เราไม่ใช่เพราะพวกเขามีพลังเหนือกว่าแต่เพราะเรามีความคาดหวังจากพวกเขาอยู่ในใจ เช่นคาดหวังให้เขาเข้าใจเราคาดหวังให้เขาให้เกียรติเราหรือคาดหวังให้คนรอบตัวยอมรับสิ่งที่เราต้องการ ความคาดหวังนี้เองที่ทำให้เราเปิดช่องให้ใครบางคนเข้ามาและล้ำเส้นได้ วิธีใช้พลังของการไม่คาดหวัง ทำใจยอมรับว่าคนบางคนอาจไม่เข้าใจคุณ และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลวของคุณ ลงมือทำสิ่งที่คุณอยากทำ โดยไม่หวังคำชม หรือการยอมรับจากใคร มองโลกแบบการได้เป็นตัวเองสำคัญที่สุด แทนที่จะยึดติดกับผลตอบรับจากคนอื่น รักษาขอบเขตและเส้นของคุณโดยไม่ขึ้นอยู่กับใคร จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อคุณไม่คาดหวังคนจะไม่สามารถใช้ช่องว่างความคาดหวังของคุณมาล้ำเส้นได้อีกสมองของคุณจะคงความสงบ และพลังไม่สถานกับพฤติกรรมของคนอื่น ผลลัพธ์ คุณจะมีความมั่นคงภายในสูงขึ้น ไม่ถูกคนอื่นกดดัน หรือทำให้สับสน และใครๆก็จะเริ่มเคารพคุณมากขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าคุณไม่ปล่อยให้ใครมีอำนาจเหนือคุณ 14. ใช้ความสง่างามแบบโหด เป็นกรอบป้องกันตัวเอง นี่คือข้อที่เหนือชั้นที่สุด การโหด ในเชิงจิตวิทยาไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดรุนแรง ไม่ต้องตะโกน หรือข่มขู่ใครแต่คือการรักษาความสง่างามในทุกการกระทำขณะเดียวกัน ก็ไม่ยอมให้ใครล้ำเส้น วิธีฝึกความสง่างามแบบโหด 1. พูดน้อยแต่หนักแน่นทุกคำพูดต้องมีน้ำหนักและชัดเจน 2. ท่าทีมั่นคงเสมอการยืนเดิน นั่งหรือสบตาอย่างสง่างามคือสัญญาณของความมั่นใจ 3. ควบคุมอารมณ์ได้เสมอไม่ปล่อยให้โกรธ หรืออารมณ์ฉุดรั้งการตัดสินใจ 4. ไม่โต้กลับโดยไม่จำเป็นเลือกต่อสู้เฉพาะเรื่องที่สำคัญจริงๆ 5. ปล่อยให้การกระทำพูดแทนคำพูดผลงานความสำเร็จ หรือขอบเขตชีวิตของคุณจะเป็นเครื่องยืนยันพลังของคุณเอง จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง คนส่วนใหญ่เคารพและเกรงใจผู้ที่มีความสง่างาม และมั่นคง เพราะสมองจะเชื่อมโยงความสงบ และความมั่นใจเข้ากับ พลังอำนาจ การอยู่เหนืออารมณ์ และความวุ่นวายทำให้คุณดูเป็นผู้มีอำนาจแบบไม่ต้องใช้ความรุนแรง ผลลัพธ์ เมื่อคุณฝึกใช้ความสง่างามแบบโหด จะไม่มีใครกล้าเข้ามาล้ำเส้นอีก เพราะพวกเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่เล่นง่าย คุณจะมีเสน่ห์ของความมั่นคง และพลังใจที่ทำให้คนอื่นเคารพโดยอัตโนมัติ ชีวิตคุณจะสงบขึ้นแต่เต็มไปด้วยพลังและความน่าเกรงขาม และนี่คือ 14 สิ่งที่จะทำให้คุณไม่มีวันถูกใครล้ำเส้นอีกต่อไป เพราะการโหดที่แท้จริงไม่ใช่การใช้กำลังไม่ใช่การตอบกลับด้วยความเกรี้ยวกราด แต่คือการสร้างขอบเขตที่มั่นคง และเลือกรักตัวเองให้มากพอ จนไม่มีใครกล้ามาทำลายคุณได้อีก จำไว้นะครับ คนที่เคารพตัวเองเท่านั้นที่คนอื่นจะเคารพ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปนะครับ